มาทุกคนเรามาเลยห่านฝีมือของบังเชดครับบังเชด อันหน้าบังเชดเราก็ <laughs> นุกกันนี่คุณ นี่มาเลยพ้นหานนะครับศิลปะบนไม้ เล่เล่เล่ช่วยไหม นี่ไปร้านน้ำเจ็ด
ไปแล้วนะ
ว้า เขียนได้หมดไม่ว่าเรือหรือว่ารถทั้ง ไปร้านอาหารอะไรได้หมดนะครับใครดีสลัก
รถตั้งไป
เชื่อ ตั้งไม่ไปนะ
เออกัมพูชามัวเลย
นี่ทุกคนเลยพวกนั้นจะชัดเนาะ <coughs> นี่ความช่วยห้ามครับ ลายเส้นคมกริบเลย บังเฉดนะครับ ไม่ต้องล้างไม่ต้องเลยครับ สดสด ใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับ บังเฉด นุกกันนี่คุณ เนี่ย เขียนเรือเขียนไรเขียนไปอะไรได้ต่างๆนานา ครบซับ จบที่บังเฉดครับ โอเคครับผมใครสนใจติดต่อได้เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ข้างหลังเลยเบอร์โทรบังเฉดโดยตรง โอเคครับ